ได้บ่
ก็คือใส่หลายเลยเอ้ย
บ่หลายเลยเนาะห้าซอง ซองนึงห้ากระปุกไหม
นะครับ
หนึ่งซอง
ตัวนี้นะครับผมช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับ อากาศเย็นนะครับ กลัวไก่พ่อแม่พันธุ์ไม่สบายนะครับผม เนาะ ก็เลยให้วิตามินเสริมนะครับไบโอ B12 นะครับ เอาตามข่างซองละครับ หนึ่งซองนะครับ ใส่ได้ประมาณห้า กระปุกนะครับกระปุกละ4 ลิตรนะครับ กินเพื่อป้องกันโรคนะครับ ก่อนจะ ผสมยานะครับผมเนาะเข้ากับล้างทำความสะอาด ซะก่อนนะครับ นะครับ ผมว่าตัวแรกเนี่ยใส่หลายพอเราขึ้นหลายตัวแรกหรือมันมีน้ำบ่
มีน้ำไหน
แม่นบ่เอาใส่เพิ่นเบิ่งดู นะครับ
เดี๋ยว
บ่ใส่น้ำซะก่อน
ห้ากระปุกหือ
ใส่น้ำซะก่อน นะครับไบโอ B12 นะครับเห็นบอกเวลาเขาผสมน้ำมันก็จะเป็นสีชมพูนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ครับพอดีครับ นะครับผม พวกนี้จะเป็นวิตามินนะครับ วิตามินไบโอ B12 พวกวิตามิน B นะครับ เขากับแขวนไว้ให้ไก่กินนะครับผมถ้าอยากให้มันกินนะครับเขาปกติมันจะต้องงดน้ำซะก่อนนะครับประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเพิ่นจะกินหมดครับแต่อันนี้ มันมาแมนวัคซีนนะครับมันเป็นวิตามินนะครับเขาให้มันกินเรื่อยๆก็ได้นะครับ อัตราผสมนะครับแต่อยู่ข้างๆซองนะครับเพิ่นมีบอกอยู่ครับ มันมีสิทธิ์ กินเพื่อป้องกันโรคนะครับกินเพื่อรักษาก็มีนะครับ ตัวนี้มันรักษา หวัดหน้าบวมโรคหวัดได้นะครับผมแต่ตัวนี้ผมให้กินเพื่อป้องกันโรคเฉยๆครับป้องกันโรคอหิวาโรคหวัดนะครับ เพราะว่ามันเป็น ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับอากาศเย็นจัดนะครับ กลัวไก่พ่อแม่พันธุ์บ่สบายนะครับ ตัวนี้ให้พ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าให้ลูกก็ให้ได้นะครับให้ลูกไก่ก็ได้นะครับผมแต่เมื่อนี้เสียให้พ่อแม่พันธุ์ไก่ดำซะก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะพาเขาไปแขวน นะครับผมเขาไปแขวนให้มันกินนะครับ ครับผมนี่ครับมาแล้วครับ เอาไปให้ พ่อแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับผม เป็นแม่ไหนแม่ไหนกำลังไข่ครับ นี่ครับ ขนาดพัดขนนี่เรียบร้อยครับไข่แล้วนะครับ มาแล้วครับผมไข่แล้วนะครับ ช่วงนี้กะ ไก่ภูพานสองนะครับ กำลังพัดขนครับ พัดขนเนี่ยไข่เปอร์เซ็นต์ไข่ก็ตกลงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับ การแขนถังนะครับแขนถังเนี่ย ให้แขน สมมติว่าไก่ จังไรล่ะ สมมติว่าไก่ตัวใหญ่ตัวน้อยอันนี้ไก่ตัวใหญ่ก็อยู่ประมาณหลังนะครับ เอาความสูงของปากกระติกนะครับอยู่ประมาณหลังมันเด้อ ถ้าต่ำกว่านี้มันไก่มันสิขวดนะครับ นะครับ นะครับพาคนพามาเบิ่งนะครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลยนะครับผม นี่ครับไข่แล้วครับ ไข่แล้วนะครับไข่แล้วนะครับ เดี๋ยว จะพาไปเบิ่งไก่ภูพานสองช่วงนี้พัดขนครับเห็นไหมครับ บางคนว่าช่วงนี้ไก่บ่ไข่นะครับสาเหตุที่ไก่บ่ไข่นะครับนี่ครับอีกอันนี้เป็นกรณีหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่ครับเป็นพัดขนนะครับสังเกตนะครับขนร่วงหมดเลยครับนี่ครับ ถ้าช่วงพัดขนไก่สิไก่กับ ตัวไหนพัดขนมันก็จะบ่ไข่นะครับ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งของอื่นนะครับช่วงนี้อากาศหนาวเริ่มพัดขนแล้วเนี่ยก็จะเริ่มไข่ไหมนะครับ ช่วง เริ่มไข่ไหมอีกนะครับ สังเกตไก่กับ นะครับ เขากับมาเบิ่งไก่มีอาการซึมมากันเขาก็คัดออกครับเนี่ย อยากซึมอยู่ครับ มาเบิ่งแม่เนี่ยครับอันนี้เป็นแม่สาวตัวนี้ครับเขาเบิ่งได้เลยครับ แม่สาวเนี่ยมันยังบ่พัดขนนะครับ สังเกตพฤติกรรมมันจะกินไข่ ถ้าตัวใดพฤติกรรมจะกินไข่ก็ให้แยกออกนะครับ มันจะไม่ได้ผลผลิตนะครับ นี่ครับ โอ้นะครับนี่ครับ แม่สาวนะครับลงไปไข่อยากไข่ครับอยากไข่ครับลงไปไข่นะครับ ลงไปไข่นะครับลงไปไหมลูก ลงไปไข่ มันอยากลงไปไข่ครับแม่นี่ครับ นี่นะครับผมสังเกตนะครับปุ๊บเห็นบ่ก้นมันเพิ่งๆนี่ครับมันเสร็จลงไปไข่เหรอครับเนี่ย มันหาหมองไข่หมองอย่างมันนะครับนี่ครับ อันนี้ผมว่าเน้นใส่ฟางเด้อปกติในห้างไข่มันจะต้องมีฟางนะครับแต่ว่าเอาใส่อย่างใดมันก็กินหมดครับฟางก็เลยบ่ได้เอาใส่นะครับ ประมาณ 3-4 มื้อจึงเอาใส่ทีนึงครับ เพราะว่าผมเก็บไข่เนี่ยประมาณเช้าเที่ยนึงบ่ายเที่ยนึงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ครับพ่อเด็กพัดขนคือกันครับพัดขนช่วงนี้พัดขนครับต้องบำรุงไก่นะครับ วิตามินนี่หาได้จะซื้อได้จาก ร้านค้านะครับร้านค้าที่เกี่ยวกับวัสดุการเกษตรนะครับหรือหาบ่ได้ก็เอาหาหญ้าหาหยังเสริมก็ได้นะครับ แต่ทั้งอันนี้คือความสะดวกสบายครับเห็นไหมครับ ขนร่วงหมดแล้วครับเนี่ย นะครับพอเรื่องเราก็จะเริ่มทายขนทายอย่างนะครับ นะครับผม ครับผม ขนร่วงแห้งนะครับ ดันได้บ่นะครับผม ครับผม มาแล้วอันนี้จะให้เป็น ให้คอกนี่นะครับอันนี้เป็นภูพานหนึ่งนะครับ เก็บรังไข่หน่อยนะจ้านะครับ นะครับผมนะครับ แขวนนะครับเขากระเบิ้งนะครับผมนะครับแขวนให้กินนะครับ เขามาเบิ้งแกบน้ำครับแกบเริ่มเก่าแล้วนะครับก็จะได้เริ่มเปลี่ยนนะครับนี่ครับ แกบเริ่มเก่าแล้วนะครับนี่ครับเริ่มมีกินไม่ยานะกันนะครับ ถ้าแกบเริ่มเก่าเริ่มไม่กินแอมโมเนียนะครับแอมโมเนียก็จะเริ่มนะครับ เริ่มก่อแกบแล้วเริ่มเปลี่ยนแกบนะครับ นี่นะครับ ไก่ดำนะครับ นี่ครับ อันชุดนี้ก็เริ่มพัดขนขึ้นนะครับ <laughs> พี่ไข่ได้จักหน่วยเมื่อวานเนี่ย อ๋อ แสดงว่าไข่ลดบ่ฮะ ไข่ลดนะครับช่วงนี้ไก่เป็นไก่ผัดขนนะครับไก่จะลดหมดครับเพราะเขา เก็บไว้จะครับนี่ครับ ไก่มันเริ่มผัดขนนะครับเห็นไหมนี่ครับ รู้ได้เลยครับไก่ไข่มันจะลดนะครับแต่ก็ต้องไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูคอกถัดไปนะครับ โอ้เด็กจะได้เปลี่ยนแกบแล้วพี่น้องโอ้ยพอลึกผมครับ พัดคนแล้วครับเพราะว่าผมเบิ้งไข่นะ ผมเบิ้ง ตารางการเก็บไข่ผมว่าไข่มันคือรถแห้งเนี่ยเลยขอมาเบิ้งครับนะครับ ไก่มันเริ่มพัดขนแล้วครับผมมีแต่ขนไก่เต็มหนึ่งครับ พัดขนท้ายขนแล้วก็เริ่มไข่ไหมครับแต่ก็ตัวใดที่ยังไม่พัดขนก็เริ่มไข่อยู่ครับนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เสริมวิตามินนะครับช่วงนี้ นะครับวิตามินไบโอบี12อย่างเดียวเลยครับผม นอกจากกินแหนแดงกินยาสดแล้วผมก็ยังมีวิตามินนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งคอกนี่นะครับ ต้องใส่ป่วยป่ะตอนนั้นย่างนะโอมมาเบิ่งไก่มาเราเอาเบิ่งไก่นะครับ นี่ตัวงามๆครับไก่ดำภูพานหนึ่งอันนี้ภูพานหนึ่งนะครับ มีแต่พองามๆนะครับในพ่อนี่ก็สวยๆครับเห็นบอก นี่ครับงามแฮงครับตัวนี้ก็ได้นะครับ สองตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์รายได้เลยอนาคตนะครับ ตัวนี้ก็งามครับ นี่นะครับงามๆทั้งนั้นนะครับ ย่านครับงามครับ งานยังเป็นไก่นุ่มอยู่ครับอันนี้นะครับ เอาความมาแขนให้มัน นะครับแขนเรียบร้อยยังให้มันตีงไหลโอเคนะครับ อันนี้ก็ โอ้คอกนี่ประเทศไทยขนขัด พัดขนหลายครับคอกนี่นะครับ กองเลยครับ เพราะฉะนั้นไข่ช่วงนี้จะลดนะครับยามหนาวนะครับ ก็เลยเสริมวิตามินให้กินนะครับ ครับผม วันนี้ก็นะครับ สมยศไก่ดำนะครับกับมีเคล็ดลับที่ดีนะครับ มาให้พี่น้อง คนที่เลี้ยงไก่ดำภูพานนะครับ หรือไก่ทั่วไปก็ได้นะครับ ผมเนาะมีเคล็ดลับดีมาบอกนะครับ ผมช่วงนี้เป็นช่วงพัดขนเด้อย่ามหนาวนะครับ ผมเพราะฉะนั้นไก่กับสิบ่เริ่มไข่ปานใดเขาต้องเสริมวิตามินหลายๆนะครับ ผมเพื่อที่จะให้ไก่กลับมาไข่นะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ